เห็นไหม พอเป็นช่างยุคปู่นาค ฐานก็ไม่ได้เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยคนละพิมพ์ก็เหมือนกันเห็นไหมโอช่างปู่นาคเห็นปะเนี่ยช่างคนนี้ที่แกะพระให้หลวงปู่นาค ซึ่งคนละคนกันก็แกะคนละเอกลักษณ์ พระเก่าล้างยังไงก็เก่า คือพระเก๊สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือความเก่าเขาก็เลยหลอกคุณว่าเก็บดี สิ่งที่เขาทำได้พิมพ์ก็ทำได้หมดแหละแต่ความเก่ากับสูตรเนื้อเขาทำให้เหมือนกันไม่ได้ โอเคเห็นไหม ดังนั้นองค์นี้ คือ พระเครื่อง นะที่มีความเก่า อาจจะทันสมเด็จโต ประกอบกับอ้าว อาจจะคือทันก็ได้ไม่ทันก็ได้ พอมาดูศิลปะ ปู่ภูเส้นแบบนี้ไหม
ไม่
ไม่ เอ้านี่ช่างเดียวกับวัดเกตนี่อ๋อนั่นคือทันสมเด็จโต
ผู้ผู้พิมพ์ก็จะตื้น
ง่ายไหมครับ แล้วมีปู่นาคพิมพ์แบบนี้ไหม ไม่มี มีปู่ภูพิมพ์แบบนี้ไหม ไม่มี มีเฉลิมพระเกียรติพิมพ์แบบนี้ไหม ไม่มี เออ พระครูละมูลพิมพ์แบบนี้ไหมไม่ใช่ ดังนั้น เมื่อมีหลักเกณฑ์หลักการแบบนี้ในการวิเคราะห์แล้วพระองค์นี้คือ นะ พระสมเด็จโตพิมพ์ปกโพ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
เราต้องปลดล็อกตัวเองนะ ต้องเลิกให้ความสำคัญกับกลัวพระราคาแพงเลิกเอาแค่ว่าดูแก่ไม่แก่เก่าไม่เก่า เห็นไหมครับวัดเฉลิม
พี่โอ๊ตวัดเฉลิมที่ใครสร้างพี่พอรู้ไหม
เขาก็ว่าสมเด็จโตหรือศิษย์สมเด็จโตแต่ว่าเฉลิมมันมีการสร้างหลายครั้ง
อืมครับ
ถ้าครั้งแรกอ่ะคือหยิบมาต้องแบบเนี้ย
แต่ว่าเก่านะแต่ว่าเล่นไม่แพงมาก
พระเครื่องแพงนะแรกแพงเลย
แต่เก่าเลยแหละโอ้โหเก่ามาก
ดูง่ายไหม ก็คือถ้าอันเนี้ย พิมพ์เป็นฐานคู่ พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นฐานแซมเป็นเจดีก็แท้เลย เห็นไหมเทียบเคียง กับพระวัดอื่นได้
เก่าแล้วมีมวลสารเลย
ก็เข้าใจได้ อ่า เก่าใกล้เคียงกันไหมสององค์นี้ นะ เราอะไม่คิดเองเออเอง อ่าเราเอานะ ความจริงมาวางอยู่ตรงหน้า อ่าเนี่ยวัดคนขอซื้อผมอะ ผมยังไม่ขายเลยเพราะว่าเป็น พระ วัดเฉลิมยุคต้น เห็นไหมครับเหมือนไหมเหมือนอันนี้จะเก่ากว่าหน่อย อันนี้เก่ากว่าปู่ภู อันนี้เก่ากว่าวัดเฉลิม นี่ แล้วผมชอบพระที่ กดมือ ใช่ไหมเนี่ยการกดอ่ะคือดันให้พระเนี่ยสนิทกับพิมพ์ โดยใช้น้ำหนักจากนิ้วที่กดลงไป อ่ะคราวนี้เมื่อเรามีความมั่นใจแล้วว่าแบบเนี้ย มีโอกาสถึงยุคสมเด็จโตละ อ่ะคราวนี้เราก็มาดูเอกลักษณ์พิมพ์ เห็นไหมฐานการแกะแบบนี้แล้วนูนเป็นหลังเต่า เชิงช่างเดียวกับสมเด็จ ที่ไหน อ่าแกะฐานเนี่ย เห็นไหมโค้งเป็นหลังเต่าแบบเนี้ย เชิงช่างเดียวกับผ้าอะไร
ครับพี่
หลังเต่าพระอุ่น
หลวงพ่ออ้น
อ๋อจ้า
อ๋อ
เนี่ย
ใช่ไหมพี่
แกะเป็นหลังเต่าเชิงช่างวัดเกต คุณดูพระวัดเกตดิเห็นป่ะ ถูกไหม เนี่ย เส้นฐานเนี่ยจะโค้ง ซึ่ง ถ้าเป็น เก้าห้า ไม่ได้โค้ง คือยังเท่ากันหมด นี่ ยังมองได้ว่ายังเท่ากันหมด เห็นไหม เนี่ยถ้าแกะ นี่โค้งเป็นหลังเต่า ฐานของ ช่างที่แกะให้สมเด็จโต นะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดชั้นอกล่องเจ็ดชั้นอกตันเจ็ดชั้นนิยม นอกพิมพ์พิมพ์ตลกเห็นป่ะคือฐานเป็นหลังเต่าและเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ เห็นไหม เริ่มเข้าใจง่ายยังถ้าเราไปดูช่างที่แกะให้ปู่นาค คนละแบบ เห็นไหม อ่าถ้าช่างการแกะฐานแบบนี้เป็นเส้น ชนซ้ายขวาแบบนี้คือช่าง แกะพระให้สมเด็จโต ที่มักจะเจอในกุวัดเกศชโย อ่ะจะหลวงวิจารณ์หรือไม่หลวงวิจารณ์อ่ะผมไม่โฟกัสผมเอาว่าช่างแบบนี้คือช่าง ที่แกะให้สมเด็จโต จะชื่อ เอ บี ซี ได้หมด นะครับจะชื่อ เอ บี ซี ช่าง A ช่าง B ช่าง C ได้หมดแต่รู้ว่าช่างแบบนี้ คือช่างที่แกะพระในยุคสมเด็จโต คือคุณต้องมีให้เห็นนะ เห็นไหมว่าถ้าไม่ใช่ช่าง ที่แกะยุคสมเด็จโต ต่างกันไหม เอกลักษณ์ ต่างกันเห็นไหม เริ่มง่ายไหม ก็เหมือนภาพวาดของคนละศิลปินน่ะ อ่ะสรุปแล้วพระพิมพ์นี้ ความเก่า อ่าไม่เพียรยะตระกูลวัดเกศชโยนี่ไง เห็นป่ะ พูดอ่ะไม่สามารถทำให้เข้าใจได้ผมจึงต้องมีพระเยอะๆไว้ให้เพื่อนๆดู ไปดูดิวัดเกศอ่ะเห็นไหมแกะเส้นเล็กๆชนหัวชนท้ายนูนเป็นหลังเต่าแบบนี้หมด โอเค เห็นไหม พอเป็นช่างยุคปู่นาค ฐานก็ไม่ได้เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยคนละพิมพ์ก็เหมือนกันเห็นไหมโอช่างปู่นาคเห็นปะเนี่ยช่างคนนี้ที่แกะพระให้หลวงปู่นาค ซึ่งคนละคนกันก็แกะคนละเอกลักษณ์ พระเก่าล้างยังไงก็เก่า คือพระเก๊สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือความเก่าเขาก็เลยหลอกคุณว่าเก็บดี สิ่งที่เขาทำได้พิมพ์ก็ทำได้หมดแหละแต่ความเก่ากับสูตรเนื้อเขาทำให้เหมือนกันไม่ได้ โอเคเห็นไหม ดังนั้นองค์นี้ คือ พระเครื่อง นะที่มีความเก่า อาจจะทันสมเด็จโต ประกอบกับอ้าว อาจจะคือทันก็ได้ไม่ทันก็ได้ พอมาดูศิลปะ ปู่ภูเส้นแบบนี้ไหม
มาก
ไม่ เอ้านี่ช่าง เดียวกับวัดเกตนี่อ๋อนั่นคือทันสมเด็จโต
ผู้ผู้พิมพ์จะตื้น
ง่ายไหมครับ แล้วมีปู่นาคพิมพ์แบบนี้ไหม ไม่มี มีปู่ภูพิมพ์แบบนี้ไหม ไม่มี มีเฉลิมพระเกียรติพิมพ์แบบนี้ไหมไม่มี เออ พระครูละมูลพิมพ์แบบนี้ไหมไม่ใช่ ดังนั้น เมื่อมีหลักเกณฑ์หลักการแบบนี้ในการวิเคราะห์แล้วพระองค์นี้คือ นะ พระสมเด็จโตพิมพ์ปกโพ จะไปเจอในกุวัดเกตเจอในกรุวัดไหนก็แล้วแต่ นี่คือพระของสมเด็จโต แล้วพอเราใช้หลักการวิเคราะห์ไปจนเรามั่นใจแล้วนี่คือพระสมเด็จโต นะฮะ ทีแรกเนี่ยไม่รู้อะไรเลยตีไม่ใช่ไว้ก่อนแต่พอรู้แล้วว่าใช่คุณไปดูดิ แกะแม่พิมพ์กรอบกระจกกับแม่อ๋อ
อืม
กรอบกระจกอ๋อใช่แล้วเว้ยเส้นซุ้มเล็กก็ใช่เหรอหน้าองค์พระเกศนะ เล็กแล้วป้านใหญ่เหมือนดอกจำปีหงายเออใช่เออใบหูเนี่ยเหมือนหมวกของซามูไรเออใช่ฐานเส้นเล็กใช่กับสมเด็จโต พอเราลำดับความคิดมาถึงจุดเนี้ย มั่นใจแล้วไหม ว่านี่คือแขวนได้ ว่านี่คือได้แขวนพระสมเด็จโตจริงๆ นะ เห็นป่ะพอมาถึงนาทีนี้แล้วอะ ปลดล็อกทุกอย่างละมั่นใจแล้วไหม อ่านี่คือลำดับความคิดของการศึกษาพระสมเด็จ ให้คุณไปเอาปู่นาคมาเนี่ย ก็ไม่ถึงหรอก เห็นป่ะให้คุณไปเอาปู่นาคมาก็ไม่ถึง นี่ให้คุณไปเอา นะเก้าห้ามามันก็ไม่ถึง เออโอเคครับก็ นะถือว่า นี่คือหลักเกณฑ์หลักการในการศึกษาพระสมเด็จ พอเอามาชนปัง เข้ากับวัดเฉลิมพระเกียรติ แหมมันเนื้อเดียวกันอย่างอัศจรรย์ใจ
พี่และที่ไอเขาพูดว่าเรื่องพิมพ์อ่ะพิมพ์ก็สำคัญ
คือจะบอกอย่างนี้ สำคัญทั้งสองอย่างแต่ อะไรสำคัญมากสำคัญน้อยก่อน อ่า ถ้าจะพูดถึงพิมพ์อ่ะ มันเหมือนกับ บ้านนี้มีลูกชายสิบคนอ่ะ ต้องรู้ต้องเคยหน้าทั้งสิบคนไหมแชร์
เข้าใจ
อ่าแต่ถ้าจะกำหนดแค่สามคนนี่คือลูกชายอีกเจ็ดคนอ่ะ
ก็ต้องก็ดิน
คือ
สัพิมพ์อ่ะสำหรับเรื่องจริงในการศึกษาพระคือเอกลักษณ์พิมพ์
อีก
คือพี่ผมขอบอกพูดหน่อยคือพระนอกพิมพ์เนี่ยก็มีเยอะยังหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ยตามหลักมีสิบกว่าพิมพ์แต่คือที่คนเขารู้ๆกันนั้นก็จะมีพิมพ์ยืดพิมพ์
อ่ะ
หูป้องแข้งซ้อง
อารมณ์เดียวกันเห็นป่ะ
อ่า
คือคนที่มากำหนดพิมพ์อ่ะเคยเห็นไม่หมด
ใช่
แล้วก็ไม่ได้เจอบันทึกเก่าๆคิดเองเออเอง
ซึ่งก็เกิดกันไม่ทันด้วย
เขากำหนดเขากำหนดอย่างนี้เขากำหนดที่เจอในบางองค์ผมกับระฆังพิมพ์ตรงกันเขากำหนด
อ่า อ่าต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
เป็นจริง
เดี๋ยวนี้ เราเข้าถึงข้อมูลเอกสารการสร้างได้ง่ายขึ้นแล้วนะ ถูกป่ะ จริงๆอ่ะเราควรจะ หาพระสมเด็จโตแขวนได้มากขึ้น แต่มันไปติดเรื่องอะไร ติดตรงพระมันราคาสูงไปแล้ว คนก็เลยกลัวว่าพระสมเด็จโตแท้ๆเนี่ยถูกไหม จะมาตีตลาดทำให้แบบนั้นน่ะมันลดมูลคุณค่าลง พวกนั้นเขาเรียกว่าผลประโยชน์ค้ำคอถ้าเอาเล่นในความจริงอ่ะ นะครับคือพระสมเด็จโตทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่พิมพ์ อันเนี้ยไม่มีใครคิดเองเออเองเป็นบันทึกของหลวงปู่คำซึ่งเป็นบันทึกเมื่อร้อยปีที่แล้วอันนี้คือความจริง
ให้กำหนดเนื้อว่าเนื้อเนื้อชัดเจน
อืม นะครับดังนั้น อะไรที่ตรงพิมพ์แพงก็ขายแพงแบบเขา อะไรที่ไม่ตรงพิมพ์แพงก็ต้องก็อย่าไปตีเก๊ก็ต้องเข้าใจว่าแท้ แล้วผมเชื่อนะเวลาคนน่ะได้แบบนี้ไปส่องแล้วมันเหมือนกับองค์แพงๆเป็นล้านๆน่ะ คนก็จะบอกกันปากต่อปากพระแบบนี้ก็จะคือพระจะเป็นพระที่มูลค่าสูงขึ้น ก็นึกถึงสมัยก่อนวัดเกตนอกพิมพ์เห็นปะ
อืม
เห็นไหมที่เรียกพิมพ์ตลกอะนอกพิมพ์อะก็ไม่แพงปัจจุบันนะ
แพงแล้วตอนนี้แพงแล้ว
แพงแล้วหมดแล้ว แล้วถามว่าทำไมเขาจึงกล้าซื้อแพงๆก็เขาซื้อแบบนั้นไปส่องแล้วมันเหมือนกับอันแพงๆไง
เนื้อเหมือน
คำว่าพิมพ์คือเอกลักษณ์พิมพ์ครับ
วัดวัดเกตนอกพิมพ์ที่มาเล่นกันก็มีนะ
เขาเล่นที่เนื้อปะล่ะ
เออ
ถามว่าพระดูที่พิมพ์ถามจริงแชร์สมเด็จหักรู้ได้ไงว่าแท้
อืม
เกี่ยวหมดล้อ
อ่ะที่เอามาแกะ
ก็จริง ถ้าท่อนล่างไม่มีรู้ไงว่า
เอา อ่ะแล้วเอาชิ้นส่วนมาแกะรู้ได้ไงว่าแท้
อืม ก็สุดท้ายก็เล่นที่เหนือ
แสดงเรื่องที่เนื้อถูกต้อง
เอออันนี้มีเหตุมีเหตุมีเหตุผลมา
ถูกป่ะสมเด็จเอามาซ้อพิมพ์เอามาแกะเนี่ยมันไม่มีพิมพ์มาดูอยู่แล้วรู้เลยว่าแท้
คือพี่ที่พี่พูดเนี่ยอย่างง่ายนะมีครึ่งองค์นะ
อ่า
บางองค์เนี่ยมีแค่หนึ่งส่วนหกหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ไปจ้างคนแก่เป็นสมเด็จคะแนนแล้วไป
อ่า อ่า
อ่า
ออกบัตรได้ด้วย
อ่าก็จริงๆสุดท้ายแล้วเขาดูที่เนื้อ
มีมีเหตุผล
นั่นแหละครับอ้าวก็ วันนี้เห็นไหมอันเนี้ย พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ นี่ แชร์ว่าเนื้อพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยเหมือนเนื้อวัดไหน
สักครู่พี่ ผมขอพูดก่อนอย่าเพิ่ง มาแล้วมาแล้ว เหมือนเนื้อวัดไหนเหรอ พระพุทธโฆษาจารย์เจอนี่พระโชติบุรีเนาะ ใช่พี่
อ่ะ ชนได้กรุงเทพได้
ปังน้ำ
อ่ะไม่โอเหมือนปากน้ำไหม เหมือนปากน้ำเหมือนปูเหรียญ
อ่า
เห็นไหมเพราะเป็นพระอยู่ในช่วงปีแปดกว่าถึงเก้าศูนย์
อ่าใช่ เนี่ยเนื้อเดียวก็ พูดเรียนเลยพอพูดเนี่ยไม่คือพี่อ่ะคือข้ามไปหน่อยพี่พูดถึงสมเด็จผมก็จะดูให้เหมือนสมเด็จก็เลยยังไม่ได้พูดไง
อ่า เห็นป่ะคือถ้าคุณดูพระได้คุณต้องเปรียบเทียบกับพระวัดอื่นในยุคเดียวกันได้ เหมือนปากน้ำไหม
เหมือนพี่แล้วก็เหมือนวัดหนองบัวปีเก้าเจ็ด
อ่าเหมือนปูเหรียญไหม
เหมือน
แท้ไหม
แท้
แค่นี้เลย
พี่เอาเอานี่เทียบได้ไหม
อันนี้ยังไม่ได้ใช้ไง เนี่ยถ้าถ้า
ก็ก็ขายแล้วยังไม่ใช้
อ่าถ้าใช้ฉ่ำก็จะแบบนี้
ก็ก็ขายแล้ว
เนี่ยนี่ยังไม่ได้ใช้ถ้าใช้ฉ่ำก็จะแบบนี้ นะครับมีทุกอย่างอ่ะที่เนี่ย เอาขุนแผนมาสิง่ายกว่านูนนูนโอท่ากระดาน ท่ากระดานปูเหรียญนี่ไง
เออเหมือนเลย
เห็นป่ะ
พี่ผมขอเข้าหา
อ่า ถ้าคุณดูพระแล้วเปรียบเทียบกับวัดอื่นในรุ่นราวคราวเดียวกันได้คุณดูพระเป็นแล้ว หลังตาแผ่นดินก็ตาแผ่นดินครับไม่ได้ไม่ไม่เก่าเท่าหรอกพี่วง อ่าถ้าพี่มีสมเด็จโตจริงๆอ่ะจะหักครึ่งจะเสี้ยวหนึ่งหรือเอาวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ไปเทียบกับตาแผ่นดินก็ได้
เขา เขาผสมผงเก้าเยอะ
มันเก่าแต่มันไม่เก่าเท่าหรอกครับ
ผสมผงเก้าเยอะก็เก้าแต่ก็ไม่เก้าเท่า
อ่าไม่เก่าเท่า เห็นไหมครับโอเค นะฮะ นี่พระผงส่งน้ำพระพุทธโฆษาจารย์เจริญองค์หลายหลายหมื่นและหมดจากวงการพระเครื่องไปนานแล้ว
คือยุคหนึ่งเนี่ยแพงมาก
ก็เป็นของที่มีอิทธิฤทธิ์
ใช่
คือก็ไม่ยุคนี้ก็ไม่ใช่ไม่แพงแชร์คือของไม่มีแล้วเลยไม่เกิดตัวเลขให้เห็น
คือถ้าซื้อในยุคนี้รับรองว่าเบาฟ้ายุคอีกยุคหนึ่งแน่นอน
อ่า
ประมาณนั้น
นะครับอ่ะแล้วก็มาถึงหน้าวันนี้ ก็ ต้องบอกว่า นะฮะ ถ้าใครติดตาม Facebook ผม จะเจออะไร
พระเก้าอ่ะโรงพยาบาลอะไรวะเนี่ย
นี่
เพราะอะไรพี่
หลวงพ่อวันนี้ที่ลงนะ
เยอะแยะไปหมดเลย
พระเก้าเก้า
ที่พี่ลงวันนี้
หลวงพ่อแทนเนื้อเงินหลวงพ่อแม้นหลายย่ำกันอ่ะ
เพราะอะไรพี่ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน พี่ดวงดีบอกว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้จริงและง่ายมากครับ
ถูกต้อง นี่ไงโอ ไอ้เจ้าแบงค์เขาส่งมาให้
อืม
คุณดูนะ รายการประกวดโต๊ะห้าสิบเจ็ด สมเด็จวัดเกตชัยโยนิยมทั่วไป อ่างทอง วันที่สิบสองกันยายนหกศูนย์
นี่คืองานไหนพี่
พันทิพย์บางกะปิ
เป็นงานใครจัดครับนี่
นะแล้วคุณดูดิ เห็นป่ะพิมพ์ที่ลงคือพิมพ์นี้เลย
แต่ก็หน้าเขาคล้ายกันนะ หูเหอะเขาจะ
ถูกเอกลักษณ์พิมพ์นี่ไงนี่ไง
แขนขึ้นเขาจะวางเหมือนกันหมดเลยถึงจะตั้งพิมพ์กันอะ
อ่าแค่ แบบเนี้ยมีจำนวนน้อยที่เราไม่ค่อยเจอ เห็นป่ะ นี่ไอ้เจ้าแบงค์เขาส่งมาให้
ไม่พี่พิมพ์นี้ผมรู้ว่ามีมานานแล้วนะ
อ่ะคือถูกต้องแต่ว่าเนี่ย
เออ ที่พิมพ์ที่ไม่ค่อย
เอาอย่างนี้พระเครื่องอ่ะง่ายๆแชร์ หนูซื้อหนูรู้พี่ซื้อพี่รู้พี่ซื้อ
อืม
แล้วไปถามคนไม่รู้อ่ะมันจะตอบว่ายังไงอ่ะ
อ่า
ประเด็นคือคุณไปปรึกษาคนที่มีความรู้หรือไม่มีความรู้ เหมือนจะเอาพระไปขายแบบนี้ขายผมผมซื้อ
จริงๆไปค่ายของ
อ่ะขายหนูหนูก็ซื้ออ่ะ
ใช่เพราะเราเป็น
ขายแบงค์ให้แบงค์ซื้อแต่ถ้าไปขายคนที่ไม่เคยเห็นจะซื้อไหม
อืม ยาก
แล้วเมื่อไม่ซื้อก็บอกว่า
เก่ง
ไม่วางเฉยๆ
ไม่แท้
ก็บอกว่าไม่แท้
พอไม่เคยเห็น
ถูก ดังนั้นการที่คุณเอาพระไปขายหรือเอาไปปรึกษา มันอยู่ที่ว่าคุณไปขายถูกคนไหม
จริงอันนี้สำคัญ
เออ
ต้องขายให้ถูกคนด้วยพระบางอย่าง
ใช่ไหมดังนั้นแบบนี้มาขายผมผมซื้อแน่ถ้าไม่ซื้อคุณไม่มาอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วคนที่จะเห็นเอกสารเนี่ยจะมีสักกี่คนดีกว่า
เอกสาร
เนี่ย จะมีสักกี่คนเนี่ย อ่ะ โอเค
คนเล่นรุ่นเก่าบอกว่าวัดเกตมีห้าสิบ กว่าพิมพ์ครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
เกิน
แต่มีเยอะมีมีแน่ไอมีเยอะมีแน่คือทุกหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่มี คือต้องใช้ว่านอกพิมพ์เข้าจะมีคำว่าเรียกว่านอกพิมพ์ยิ่งผู้หญิงที่ผมเป็นเนี่ยโหคือเยอะพิมพ์พระพุทธยังมีเลย
มี
ใช่
นี่ไงพี่พระวัดเกตพิมพ์นี้นิยมกันมานานแล้ว
ในพิมพ์นี้มีในหนังสือ
รวมหนังสือสมเด็จสำคัญสหลายเล่ม
เล่ม รวมเล่มวัดเกตจะมีพิมพ์นี้
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเอาจริงดีกว่า หลังแบบเนี้ยพลิกหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่แท้เลยไหม หลังแบบเนี้ยพลิกหน้าเป็นฐานแซมเป็นเจดีย์แท้เลยไหม
ใช่
เพราะนี่คือพระสมเด็จโตทั้งหมดครับ ลงกุหรือไม่ลงกุไม่สำคัญเลยครับ สำคัญคือเก่าหรือไม่เก่า สวัสดีครับคุณหนุ่มดอนคานี่เพื่อนผม นี่
พี่เปียกถามว่ามีพี่มีแบบลงกูไหม
ต้องบอกว่าสมเด็จอะลงหรือไม่ลงอะ ไม่สำคัญเท่าในพระนั้นเก่าหรือไม่เก่า
รถอีกูจะดีเล็กอยู่ที่ผม ครับกู
อ่าให้คุณเอาพระเอางี้ดีกว่าเอาพระเจ้าคุณนอไปลงกุจะเก่าเท่านี้ไหม
เข้าใจพี่
เอาเก้าห้าไปลงกุก็ยังไม่เก่าเท่านี้ นะฮะอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องพระสมเด็จ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย